Zombie Apocalypse.
อย่างวะ นายเล่นกับตัว
เกมเร็ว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 
ก็เสียงหลอน
เสียงใคร
One enemy remaining.
เสียงหลอน เรียบร้อย ก็เจ็บแล้วก็
One enemy remaining.
มันเป็นการหลอกให้มีกำลังใจเว้ยโจ
ตัวนะ
เฮ้ย
ตัว ลูกสองจากกันน่ะ
นึกว่าจะไม่ได้
One enemy remaining.
เจอจ้องไหม โอ้เรียบร้อยเลย
10 seconds left.
ซ้ายมือ ต้องข้าวอ่ะ
Precision kill.
แก้วหาย
ไม่ตอนแรกมันไม่ได้มา โอเค
หลอกล่อหลอกล่อ
อยู่ข้างในลึกเลยเฮียพวกเนี้ย อ้าวเฮียเน็ตไปได้กูไปไม่ได้ละ
นี่คือบอม
เฮียกูยิงเรียกมันอ่ะ
30 seconds left.
เน็ตเข้ายัง
แม่ง
Three for me.
เน็ตมันอยู่บนเน็ตมันอยู่บน
One enemy remaining.
ไม่มาหลัง ชนะ
เจ็บ
มีขวามีซ้ายกูอีกเพื่อนหันขวาเจอ
เหี้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่กูด้วย ว้าวเยอะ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 
เอาวับมาข้างหลัง
The hunt begins.
ว้าวเฮียนี่วาร์ปเก่งอ่ะ
เล่นเขียนอยู่นี่
แม่งนับจังหวะเก่งเหรอ นี่ยังไง
ทำไมต้องกูเฮ้ย
One enemy remaining.
จะให้กูตาย
I have the spike.
วาง FK ป่าวะ
เป็นไปได้สูง
Still here, me.
มีตัวมาแล้วไหมตรงนั้นน่ะตรงหน้ากลัว เดินมาพอดี
One enemy remaining.
Got one. Enemy spotted. Drop. Reloading.
ตกใจ แฟดเข้าตา
ตากู
One enemy remaining.
I have the spike.